นางเอกที่มากไปด้วยความสามารถค่ะ และเป็นนางเอกขวัญใจมหาชนณช่วงนี้ณช่วงโอกาสนี้น้อมนำเสนอ นางเอกน้องนุ่น เนตรชนกเพชรวิเชียรค่ะ ขอเสียงตบมือต้อนรับนางเอกน้องนุ่นเพชรวิเชียรสักครั้งหนึ่งค่ะ นางเอกขวัญใจมหาชนค่ะ นี่คือศิลปินที่ท่านชื่นชอบที่ท่านหลงรักเธอนะคะ นางเอกน้องนุ่นเนตรชนกเพชรวิเชียรค่ะ สุดยอดนางเอกลิเกไทยที่โด่งดังในขณะนี้จะเป็นไก่ก็ไม่ได้ ต้องยกให้กับเธอค่ะในชั่วโมงนี้น้องนุ่น เนตรชนกเพชรวิเชียร ก่อนจะส่งเสียงร้องอันไพเราะที่แม่แม่พี่ๆได้ฟัง ขอเสียงตบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
โล ชีวิต ของ กุสุมา เป็นสาว บ้านป่า บ้านไพร อยากอยู่ในกรุง เมืองไกล เห็นคน เขาไป กันเกลื่อน ทั้งโลตัส บิ๊กซี มีของดี ทันสมัย จะเดิ นไปขึ้น ชน ไหน มีแต่บันได คอยเลื่อน เป็นสาว บ้านป่า บ้านไพร เห็นแต่ บันได ขึ้นเรือน
ขออนุญาตโชว์เสียงหน่อยนะ ว่าออกมาแล้วแจวกันไหมเล่านี่แหละแม่สาววัยซิ่ง ทุกคนนิยมเหมาะสมจริงๆแม่สาววัยซิ่งนั่นไม่เฉย ตั้งแต่แม่เบาะนอนแม่ ฉันนั้นตอแหลออกมาเลย ตอแหลแต่เล็กๆเลยค่ะแม่ขา ไม่โชว์เสียงเลยเลยตัวเล็ก
พี่จ๋า
จ๋า
เขาว่าคนเราเกิดมา เลือกอะไรก็เลือกได้ แต่ว่าเลือกเกิดไม่ได้ เช่นเดียวกับฉันกุสุมาคนนี้ เกิดมาไร้ซึ่งพ่อขาดแม่ ฉันเลี้ยงดูตัวเองมาตั้งแต่เล็กจนโต แต่ฉันต้องขอบคุณพี่นะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พี่ก็ไม่เคยทิ้งฉันเลย และเวลาทุกข์พี่ก็อยู่เคียงข้างฉันตลอดเลย
กุสุมา
ฮะ
พี่เมลอนขอสอนอะไรอย่างได้ไหม
ว่า
เราเป็นคนจนใช่ไหมหนู
ใช่จ้ะ
ถ้าเราจะมีผัวนะลูกนะเราต้องหาผัวรวยๆเพราะถ้าเรามีผัวจนๆนะ
เออ
มันจะมาแย่งเรายัดหานะลูกนะ
<laughs> ทำไมพี่พูดแบบนั้นเล่า
คนสวยๆอย่างน้องพี่ต้องเจอคนดีๆอยู่แล้ว
แต่พี่เชื่อใจฉันนะว่าถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่งฉันกุสุมาคนนี้นะ มีฐานะที่ดีกว่านี้ฉันจะไม่มีวันทิ้งพี่ไปไหนแน่นอน
เรามีกันอยู่สองคนนะน้องนะ
อย่ามัวแต่น้อยเนื้อต่ำใจ ตอนนี้ได้ได้เวลาแล้วเราเก็บผักเอาไว้ไปขายพรุ่งนี้ดีกว่าไหมพี่
โอ้ยใช่ใช่ใช่ต้องหารายได้เข้าครอบครัวแต่ว่าพี่ขอไปเต้นรำวงก่อนได้ไหม มันเล้าเหลือเกิน
ไปด้วยกันนะ
ไปไหมตัวเล็ก สวยอย่างเดียวเลยไม่พูดอะไรเลยไง
ฟังเสียงสำเนียงเคยคุ้น น้องนุ่นได้มา รำเล่น มาทักทายให้ท่านได้เห็น มาทักทายให้ท่านได้เห็ มาร้องมาเล่นอยู่หน้าเวที
ชื่ออะไรเราอะ ฮะ อินตาค่ะ อินตา ชื่อเพราะเหลือเกินนะ
ขอบคุณทุกท่านที่มา ไม่ว่า
สวยนะน้องเราเนี่ยนะ
จะไกล หรือไกล
อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
มาพร้อม
อายุสิบค่ะ
กำลังแรงใจ
ฮะ สิบ มีผัวเลยไหมเดี๋ยวพาไปหาผัว
มาพร้อมกำลังแรงใจ ที่มีมาให้นนเนตรวันนี้ ขอบคุณนะคะ
ไปยังคุณสุมา ตลาดวายเดี๋ยวผู้ชายหมดนะ
เฮ้ย เครียดจากการสงครามมามากพอแล้ว วันนี้เนี่ยไปเที่ยวบ้านป่าหาอะไรสนุกสนุกทำดีกว่า
ได้เลยท่านพี่
จัดไป ว้าว
โอ๊ย เดินไม่ดูตาหมาตาเหลือก
น้องสาวจ๋า
ว่ายังไงเหรอคะ
เออคือว่า
ตกไปนี่ลูก
มากันสองคนเนี่ยให้พี่เนี่ย เดินไปเป็นเพื่อนไหมจ๊ะ
ไม่เป็นไรจ้ะฉันมีเพื่อนเดินอยู่แล้ว
อ้าวถ้าหากว่าให้พี่เนี่ยเอาไปเป็นเพื่อนไม่ได้ รอก่อนรอก่อนรางวัลกำลังมา ขอบคุณครับ
พวกฉันมากันเยอะแล้วไม่ต้องมีเพื่อนก็ได
เชิญรับรางวัลเลยครับ
้
ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวให้รับไปก่อน
จัดไป
เสร็จเราแน่วันเนี้ย
ช่วงรอรางวัลขอเต้นก่อนได้ไหม
ทำไม
นั่น
ไม่ต้อง
เคลิ้ม
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่ให้กับน้องนุ่นนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะฮะ
ขอเวลาให้น้องนุ่นรับรางวัลน้ำใจสักครู่นะคะ
แหม โดนตีมันซะเหลือเกิน ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่ว่าให้น้องนุ่นเนตรชนกนะครับขอบคุณความรักความเมตตานะครับ จากทุกๆท่านเลยนะครับจาก ทุกๆพื้นที่นะครับที่มีความรักให้กับน้องนุ่นนะฮะมอบรางวัลน้ำใจให้กับน้องนุ่นนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
แก
อะ
อันนี้แม่แม่น้องนุ่นใช่ไหม
ใช่
ดูแม่แม่น้องเน่าให้ทีที่ไปอยู่ไหนนะ
เอ้ย ละยืนรอเดี๋ยวอาจจะมีฉลับฉลับมาบ้างละ
เขาเขาว่าเขาชื่อเมลอนด้วยคนเนี้ย
ขอบคุณพี่หนึ่งนะคะ
พี่ฟ้าพี่ฟ้า เอาละเอา
ขอบคุณค่ะคุณพี่เดี๋ยวดูลิเกเป็นขอบคุณนะคะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้นะครับ ไม่ไม่ถึงเรา ไม่ถึงเรา
อีหนูยิ้มไว้ลูก เดี๋ยวเผื่อรอยยิ้มจะไปเข้าตาใครๆเขาไม่เอาอ่า
ขอบคุณน้ำใจครับขอบคุณนะครับ มาถึงแน่นอนละขอบคุณครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
พี่ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณความรักความเมตตาที่มอบให้กับ น้องนุ่นนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ ขออนุญาตรับรางวัลสักครู่หนึ่งนะฮะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ให้โอกาสนำรางวัลไปเก็บก่อน เดี๋ยวเธอจะไม่มีโอกาสถือรางวัล
ใช่แล้ว
ขอบใจมาก
เดี๋ยวจะหาว่าดาวร้ายนั้นใจร้าย
อยากจะถามน้องนุ่นสักหน่อย น้องนุ่นน่ะรู้จักดาวร้ายเอวหวานหรือเปล่า
นี่ไหนปล่อยของให้เขาดูหน่อย
หวานแค่ไหนชะ ไหนโชว์ซิ
ทุกคนรู้จักดาวร้ายเอวหวานไหมจ๊ะ ใครรู้จักขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้ยมี
โอ้ยมีเว้ยมีเว้ยมีเว้ย
มีคนรู้จักเรา เอาละ
ถ้าหากว่าไม่ให้พี่เนี่ยไปเดินเป็นเพื่อนน้องงั้นพี่ขอไปเดินเป็นผัวได้ไหมจ๊ะน้องจ๋า
ทุเรศ หยาบคายที่สุด
จัดการเลย
ถอยออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ชอบแบบของปลอมระวังนะหนู
ตายแล้วพี่ มีแรงเปล่า
จำมั่มเสียจริงนะน้องเอ๋ยไม่เคยเห็นใครจำมั่มเขาหยาดเยิ้มหยดย้อยไม่เบา
โอ้ ตรงไหน หยุดนะ
เล่นตัวเหรอ
อวบอันเต่งตึงขึงเขาจำมั่มไม่เบา
ช่วยด้วย
คนหลังนี่วะ
น้องเข้าตำราจำมั่มเสียจริงนะน้องพี่เชฟดีโจพี่เข้าท่า
ทุเรศ
อกน้องอย่าเยิ้มเข้าตาหน้าผากหนกน้องเข้าตาถูกชะตาโซภาโซพี
หยุดนะ
ยามน้องเดินสะโพกย้ายยัก
เอ้ย
พี่นึกรักเร็วนะนี่อยากเก็บเอามาไฟฝันอยากเก็บเอามาไฟฝันแม่รักแจ่มจันมาเป็นเมียพี่สักทีมาเป็นเมียพี่ดีกว่านะน้องจ๋า
พี่ช่วยด้วย ฉันไม่ยอมหรอก
มาเถอะนะ
ทุเรศหยุดนะช่วยด้วย ไอ้ ไอ้ทุเรศ ช่วยด้วย
ไปไหน
ตกลงแล้วใครปั้มใครวะเนี่ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยจ้า
จะไปไหนน้องสาวจะไปไหน
ช่วยด้วย
รอกูด้วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย